5,000 ปีก่อนในยุคแห่งความสิ้นหวัง มนุษยชาติเข้าสู่สภาวะใกล้ล่มสลาย และเพื่อช่วยโลกจากการล่มสลายนั้น วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่4 คน จึงได้เผชิญหน้ากับเอลาบอส ต้นกำเนิดแห่งความชั่วร้าย มหาจอมเวทแห่งเผ่าเอลฟ์ กวีแห่งดวงดารา ลูน่า ปรมาจารย์ตีเหล็กแห่งเผ่าคนแคระ ช่างตีเหล็กศักดิ์สิทธิ์ เดเวโน นักรบสัตว์อสูรผู้กล้าหาญ อารอน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด มังกร กษัตริย์ผู้ชาญฉลาด ลิซินาส 5,000 ปีก่อน <coughs> ใคร อย่าพูดนะ เอาหัวใจของมังกรข้าไป แล้วก้าวต่อไปข้างหน้าซะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง เพราะงั้นเงียบๆไปเถอะ ไม่ มันสายเกินไปแล้ว หากเจ้าพูดแบบนี้ ข้าก็เพ่งสมาธิให้กับเวทรักษาของตัวเองไม่ได้นะสิ เพราะงั้นช่วยหยุดพูดทีเถอะ คายจำได้ไหมว่าเราพบกันครั้งแรกเมื่อไร พวกเราจะช่วยโลก ไอ้กิ้งก่าโง่เอ้ย ข้าขอโทษนะ ที่ฝากทุกอย่างไว้กับเจ้า ลิซินัส อารอน ดเวโน ลูน่า ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างข้านะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ต่อให้ร่างกายของข้าต้องมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน หรือจะหนักหนาสักแค่ไหน ข้าคนนี้ จะใช้จิตวิญญาณของเจ้าเอง วีรบุรุษแห่งจุดเริ่มต้น คลาย เอราบอส และในคืนนั้น เสียงของท้องฟ้าก็ดังตุ้มไปเกิกก้อง ด้วยความเสียสละของกษัตริย์ลีซินัสผู้ชาญฉลาด ในที่สุดพวกเขาขับไล่เอลาบอส แหล่งกำเนิดแห่งความชั่วร้ายได้สำเร็จ เอาละจบแล้ว เรน่าคุณอ่านหนังสือเรื่องนี้ให้เขาฟังเป็นร้อยครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ลีโอชอบหนังสือเล่มนี้นี่นา ลีโอที่รักแม่จะอ่านนิทานวีรบุรุษแห่งจุดเริ่มต้นให้ลูกฟังอีกครั้งนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วก่อนยุคโบราณหรือไม่ หรือก็คือประมาณ 5,000 ปีที่แล้ว ดูสิเห็นไหมว่าเขาชอบมันน่ะ หยุดอ่านหนังสือบ้าๆนั่นสักที ดูเหมือนข้ากำลังสนุกอยู่กับมันนักหรือไง อีกรอบนะจ๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อน นี่มันหมายความว่ายังไงนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นางกำลังจะบอกว่าข้าเอาชนะเอราบอสได้แล้วใช่ไหม ถ้างั้นแล้วทำไม ข้าถึงเป็นคนเดียวที่ถูกลบออกจากประวัติศาสตร์ไปล่ะ ทุกคนฟังทางนี้ อย่างที่ทุกคนทราบขณะนี้พวกเราอยู่ใน ยุคแห่งวีรบุรุษ ผ่านมา 5,000 ปีแล้วนับตั้งแต่บันทึกการปรากฏตัวของวีรบุรุษครั้งแรกในโลกของเรา นับตั้งแต่นั้นมาโลกเบื้องล่างก็ได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ตัวอย่างเช่น ราชสถาบันแห่งเดเลน ที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจะสอบเข้าลูมีนในปีนี้ ฉันไม่แปลกใจเลยที่พวกเธอบางคนมีแววจะเป็นวีรบุรุษ หากใครผ่านการทดสอบเข้าที่นั่นล่ะก็สักวันหนึ่งชื่อของคนคนนั้นอาจจะถูกจารึกในบันทึกของวีรบุรุษก็ได้ เพื่อการนั้น พวกเธอจะต้อง ตั้งใจเรียนในห้อง ลีโอ การที่เธอหลับแบบนี้แสดงว่าเธอคงจะรู้เนื้อหาที่ฉันจะบรรยายหมดแล้วสินะงั้นฉันขอถามเธอหน่อย เมื่อ 5,000 ปีที่แล้วผู้ที่ถูกเรียกว่าวีรบุรุษได้นั้นจะต้องผ่านพิธีกรรมอะไรบ้าง ก็ หากสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็ผู้คนก็จะหันมาบูชาเราเองแหละครับ ลีโอพอฟตระกูลพอฟ มีใครอยากจะตอบอีกไหม ในสมัยโบราณนั้นไม่มีทางที่จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าครับ ดังนั้นจึงมีเพียงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะนำมาใช้ในการคัดเลือกวีรบุรุษ ตัวอย่างที่สำคัญของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพิธีกรรมแห่งเลือด ยอดเยี่ยมมาก อย่างที่คิดไว้เลย กัลลิเวนอัจฉริยะด้านเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรของเรา กัลลิเวนทราเทนตระกูลทราเทน ในการสอบเข้าลูมีนที่กำลังจะมาถึงนั้นพวกเราคาดหวังในตัวเธอไว้ค่อนข้างมากเลยนะ การพบกันกับพระเจ้าในสมัยนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์บ้าบออะไรไร้สาระชะมัด ปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าประทานให้แก่โลกเบื้องล่าง เพื่อเฉลิมฉลองให้กับวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่เผชิญหน้ากับเอลาบอส บันทึกของวีรบุรุษ แล้วทำไมข้าถึงเป็นคนเดียวที่ถูกปฏิบัติราวกับว่าไม่มีตัวตนอยู่ที่นั่นเลยล่ะ อยู่นั่นไง อยู่นั่นไง ไหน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  อย่าผลักสิ ดูนั่นสิคือสัญลักษณ์ของตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ ว้าว สุดยอดเลย นั่นมันซีเรียเซอร์ดิงเกอร์ <coughs> ขอให้นักเรียนทุกคนมารวมตัวในหอประชุมเพื่อเข้าร่วมประชุมด้วย สถาบันของเรากำลังได้รับการเยี่ยมเยียนจากตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ ลีโอ นายจะไปที่นั่นเพื่อให้พวกเซอร์ดิงเกอร์จับตามองลาซิท่า แต่ถึงไปพวกเขาก็ไม่สนใจนายหรอกนะ ฉันกำลังจะกลับบ้านต่างหากแล้ว ต่างกับนาย ฉันไม่มีความสนใจในเรื่องแบบนั้นเลย ฮะ ฉันก็ด้วย ฉันแค่จะไปดูซีเรียในฐานะคู่แข่งเท่านั้นแหละ ไม่ใช่จริงๆนะ เฮ้ย สิ่งที่สำคัญคือการฝึกฝนอย่างหนัก แต่ร่างกายนี้มันดีกว่าที่ข้าเคยมีในชีวิตก่อนจริงๆ กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ เฮ้ย ทำไมจู่ๆถึงได้ซุ่มโจมตีจากที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะครับ ก็เราไม่ได้สู้กันมาสักพักแล้วนี่นะ พรสวรรค์แค่นั้นน่ะไม่สามารถเข้าลูมีนได้หรอกนะ นี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายของเธอลีโอ ควรจะลงมือให้หนักกว่านี้อีกหน่อยดีไหมนะ ไม่คิดว่าการแสดงความรักเช่นนี้มันจะมากเกินไปหน่อยเหรอครับ ท่านแม่ ถึงจะพูดออกมาแบบนั้น แต่ก็ป้องกันได้ทุกอย่างเลยไม่ใช่เหรอ แย่แล้วสิ ดูเหมือนจะโจมตีแรงมากเกินไป ถ้าลีโอหลบไม่ทันแล้วก็ฉันจะทำยังไงดี เป็นอะไรไหมครับท่านแม่ ความสามารถของเด็กคนนี้จะไปไกลได้แค่ไหนกันนะ ลีโอ ลูกยังอยากจะเข้าลูมีนอยู่หรือเปล่า สถาบันวีรบุรุษแห่งมนุษยชาติลูมีน ในบรรดาสถาบันทั้งสี่เผ่าพันธุ์ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้นั้น ที่นั่นน่าจะมีบันทึกของข้าหลงเหลืออยู่มากที่สุด แน่นอนครับ สมาชิกของตระกูลเซอร์ดิงเกอร์มาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมเดเลนเลยนะ ดังนั้นพวกเขาจะพักที่คฤหาสน์ของเรา ตระกูลเซอร์ดิงเกอร์จะอยู่ที่นี่งั้นเหรอครับ ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้ต้องการก็ตาม เอาเป็นว่าแม่จะขอความช่วยเหลือจากไซที่เป็นรองหัวหน้าตระกูลของพวกเขาเอง เขาอาจจะเตรียมใจที่จะสอนเทคนิคออร่าของเซอร์ดิงเกอร์ให้ลูกก็ได้นะ และหากเป็นแบบนั้นล่ะก็ลูกน่าจะแข็งแกร่งมากพอที่จะเข้าลูมินได้ในปีหน้าเลยนะ เทคนิคออร่าของเซอร์ดิงเกอร์เหรอครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านแม่ เพราะว่าข้าตั้งใจจะเข้าเรียนในปีนี้ต่างหากล่ะ ทำไมท่านลุงถึงอยากอยู่ที่นี่กันนะ เขาสามารถเช่าโรงแรมทั้งหลังเลยได้ด้วยซ้ำ ซีเลีย เซอร์ดิงเกอร์ องค์หญิงแห่งดาบ ตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ ทั้งที่ฉันตั้งใจอยากจะเข้าสอบลูมินแท้ๆ ทำไมต้องมาพักในตระกูลที่เล็กขนาดนี้ด้วยล่ะ ซีเลีย หลานไม่อยากรู้เรื่องของลีโอบ้างเหรอ เด็กที่บอกว่าตัวเองไม่สนใจในตระกูลเซอร์ดิงเกอร์คนนั้นน่ะ ไซเซอร์ดิงเกอร์ รองผู้นำแห่งตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ ก็หากเขาเป็นอัศวินที่ไม่สามารถใช้ออร่าได้แล้วก็ บางทีเขาอาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะคะ ท่านหญิงพรอฟ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบครับ ยินดีต้อนรับนะ ไซเซอร์ดิงเกอร์ เลน่าพรอฟ ท่านหญิงแห่งตระกูลพรอฟ เดทพรอฟ ผู้นำตระกูลแห่งตระกูลพรอฟ ซีเรีย นี่คือมาร์ควิสพรอฟนะ เพราะงั้นออกไปแนะนำตัวได้เลย ดิฉันชื่อซีเรียเซอร์ดิงเกอร์ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เปิดบ้านต้อนรับพวกเราในวันเยี่ยมเยียนที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้า ยินดีที่ได้รู้จักนะซีเรีย นางเหมือนท่านพ่อของท่านลุงมากเลย เดี๋ยวสิ ผมสีดำตาสีแดง นางมีสายเลือดเดียวกับพวกเรางั้นเหรอ ส่วนนี่คือเลน่าพรอฟ ป้าของหลานเอง ในตอนที่พวกเรามาเยี่ยมชมราชสถาบันแห่งเดเลนเป็นครั้งแรกเรานักเรียนค่อนข้างแออัดวุ่นวายกันมากเลยล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่าลีโอจะกลับบ้านเพราะไม่สนใจ แหมแบบนั้นมันก็กระทบกับความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของเซอร์ดิงเกอร์นะสิ ถ้าพฤติกรรมแบบนั้นของลูกชายฉันดูไม่เหมาะสมแล้วก็ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจอะไรนอกจากการฝึกซ้อมเลยนะ ลีโอเป็นเด็กแบบไหนงั้นเหรอ ก็ เขามีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อเลยทีเดียว ท่านพี่เชื่อจริงๆสินะ ว่าลีโอคู่ควรที่จะสืบทอดเปลวเพลิงแห่งเซอร์ดิงเกอร์ของพวกเรา ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นลูกชายของฉันหรอกนะ เขาสมควรได้รับมันจริงๆ ถ้าท่านพี่พูดแบบนั้นผมเองก็คงสนใจเหมือนกันครับ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ต้องทดสอบเขาด้วยตัวเองอยู่ดี เฮ้อ